สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ ค่ะก็มีท่านหนึ่งสอบถามมาผ่านคอมเมนต์ ส่งคำถามมาหาผอ.น้อยในเรื่องของวันเดือนปีเกิดและวันที่ไปลงทะเบียน ผู้สูงอายุกันนะคะ ค่ะท่านสอบถามมาว่าท่านเกิดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าศูนย์ห้า หนึ่งกรกฎาคมสองห้าศูนย์ห้า แล้วท่านไปลงทะเบียนในวันที่ สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านถามมาว่าท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในเดือนไหน วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบ ค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมานะคะค่ะเดิมถ้าท่านลงทะเบียนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือท่านจะได้รับตั้งแต่ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป แต่ ท่านลงทะเบียนช้าไปนะคะท่านมาลงทะเบียน ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อายุครบของท่านก็คือวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านเกิด หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นท่านลงทะเบียนวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านจะ ได้รับเบี้ยยังชีพ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ซึ่งเป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาว่าเกิดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าศูนย์ห้า แต่ท่านลงทะเบียน สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ซึ่งเป็นปี งบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบหก ค่ะ ก็คงจะชัดเจนกันแล้วนะคะ หรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมผ่านคอมเมนต์ กันมาได้เลย ส่งคำถามมาได้เลย ผอ.น้อย ตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ